สำหรับอาการของโรค IPD นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับอวัยวะของเชื้อเนี่ยที่เชื้อเนี่ยมันไปติดเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเชื้อเนี่ยไปติดที่บริเวณปอดใช่ไหมคะ ก็ทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบเหมือนที่หมอบอกมาข้างต้นเนาะ อาการปอดอักเสบจากเชื้อ IPD เนี่ยก็จะได้แก่มีไข้สูง มีไอ มีหอบเหนื่อย แล้วก็มีเรื่องของระบบหายใจล้มเหลวได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายเชื้อเนี้ยมันไปติดที่เยื่อหุ้มสมองเนาะ เข้าสู่ระบบสมองเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ซึ่งก็จะมีอาการเนี่ยก็คือจะมีไข้สูงเนาะ มีปวดหัวปวดศีรษะรุนแรงนะคะ มีคลื่นไส้อาเจียนมากเนาะ แล้วก็มีอาการของคอแข็งได้และถ้าเกิดเป็นในเด็กเล็กๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดเชื้อเนี้ยไปที่เยื่อหุ้มสมองเนี่ย อาการในเด็กเล็กเนี่ยจะได้แก่มีงอแงนะคะ ร้องงอแงมากเลย แล้วก็บางคนอาจจะแบบมีการซึมชักนะคะ ซึ่งอาการชักเนี่ยจะเจอได้บ่อยมากเลยเวลาเด็กที่ติดเชื้อ IPD แล้วไปที่สมองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดถึงขั้นเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อ IPD เนี่ย โอกาสเสียชีวิตสูงมากเลยเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเชื้อเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเฉยๆนะคะ ก็จะมีภาวะของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ คนที่ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอาการจะมีอะไรบ้างจากเชื้อ IPD ก็คือจะมีไข้สูงเนาะ มีอาการหายใจเร็ว หัวใจเต้นเร็วนะคะ แล้วก็มีอาการแบบความดันต่ำนะคะ รวมถึงแบบถ้าเราช่วยเหลือไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะแบบช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เนาะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะคะอาการที่หมอบอกมาสามอวัยวะข้างต้นเนี่ยทั้งแบบเรื่องของปอดเรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมันเป็นแบบการติดเชื้อที่แบบรุนแรงนะคะแต่เชื้อ IPD เนี่ยหรือว่าเชื้อ Strep pneumo เนี่ยมันก็สามารถที่จะติดไปในอวัยวะอื่นๆได้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นทำให้เกิดภาวะหูชั้นกลางอักเสบเนาะไซนัสอักเสบหรือว่าพวกแบบระบบทางเดินหายใจแบบอักเสบอันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ